ครับสวัสดี FC ครับ พบกับผมอีกแล้วครับครับ สุขสรรณ์499หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินมาอีกแล้วครับลงแหอีกแล้วครับ มากันสองคนครับ นี่ครับอยู่นี่ครับสองคนอยู่นี่กำลังปิ้งปลากินแซ่บๆเลยครับพี่น้อง มาครับมา ปิ้งปลา คนละ4-5 ตัวแซ่บๆครับ ถึงเวลากินแล้วครับ กำลังจะปิ้งปลาแซ่บๆกันครับ มาครับมา เดี๋ยวกินค่อยว่ากันต่อนะครับ มาครับพี่น้องปิ้งปลาครับ แซ่บๆครับ ดูครับไข่ปลาครับเต็มท้องทุกตัวเลยครับ ครับไข่ปลาครับ แซ่บๆกันเลยครับ มาครับมา แกะไข่ปลาให้กินให้ดูครับ นี่ครับไข่ปลา ครับแซ่บครับ ไข่เต็มท้องนะครับเนี่ย ปิ้งปลาสดๆแซ่บๆครับ
ตายใจเขาตกงานเลยเหนียวกัน
<laughs>
ตายติดมือผม
วันนี้มากันแค่สองคนนะครับเล่นน้ำกันสองคนครับวันนี้ รุ่นใจร้อนเรา ทำร้ายตัวเองไม่มาครับ <laughs> สุดยอด ไข่เต็มท้องครับ ก้างแข็งไปหน่อยครับ แซ่บๆกันเลยครับสุดยอด จ้ำแจ่วใส่ครับ ปิ้งปลา แซ่บๆหวานๆหอมๆกันเลยครับพี่น้องครับหากินข้าวกันนะครับ ลูกไข่ตัวนี้ครับ เต็มท้องนะครับ สุดยอด ขอเวลากินข้าวนะครับค่อยไปดูสรุปกันที่บ้านนะครับ นะครับ ก็ดูสรุปกันครับแต่ก่อนที่จะสรุปปลา ขอเอาตัวนี้ไปขังก่อนนะครับเนี่ย วันนี้ได้กบมาตัวหนึ่งครับ <laughs> น่าจะได้อยู่มั้งเดี๋ยวเราดูครับ โอเคครับ FF หนึ่งตัวครับ นี่ก็มี กดใจอยู่ 3-4 ตัวครับกด มีช่อนตัวหนึ่งครับ4 ตัว 5 ตัวอยู่ครับปรากฏ 6 ตัว นี่กบตัวใหญ่ครับปรากฏ ตัวใหญ่ครับ <laughs> ถือว่าพออยู่พอกินครับ ปลาไทยก็ตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับปลาไทยนะครับ พอได้ตัวใหญ่อยู่ครับวันนี้ ถือว่าพออยู่พอกิน ครับ มาดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ ก็ถือว่าพออยู่พอกินนะครับกับการ วิธีของการหาอยู่หากินนะครับวันนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ได้มาก็ไม่มากไม่มาย พอได้อยู่พอได้กิน นะครับ สำหรับวันนี้ เอาก้มใส่แสงหน่อย <laughs> แสงอาทิตย์มาไม่พอนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับ มีอะไรมากครับเหนื่อย <laughs> ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับกับคุณกบตัวใหญ่นะครับวันนี้ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ